นายอุตตม สาวนายนหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยเปิดเผยว่าตามที่กระทรวงพาณิชย์ได้ประกาศอัตราเงินเฟ้อประเทศไทยเดือนมิถุนายน 2565 สูงขึ้นถึงร้อยละ 7.66 และเมื่อย้อนดูตัวเลขอัตราเงินเฟ้อตั้งแต่เดือนมกราคมอยู่ที่ร้อยละ 3.23 เดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่ร้อยละ 5.28 เดือนมีนาคมร้อยละ 5.73 เดือนเมษายนร้อยละ 4.65 และเดือนพฤษภาคมร้อยละ 7.10 ทั้งนี้มีความเป็นไปได้สูงว่าอัตราเงินเฟ้อประเทศไทยอยู่ในทิศทางขาขึ้นซึ่งชี้ว่าประชาชนยังต้องเผชิญกับความเดือดร้อนเรื่องภาระค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นขณะที่ด้านผู้ประกอบการก็ยังต้องแบกรับต้นทุนที่สูงต่อไปและที่สำคัญผลกระทบนี้ก็ยังอาจจะขยายวงกว้างเร็วกว่าที่คาดหากไม่ได้รับการดูแลอย่างเป็นระบบและทันต่อสถานการณ์จากการที่ล่าสุดรัฐบาลได้จัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมา2ชุดชุดแรกคือคณะกรรมการเฉพาะกิจบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจนายกเป็นประธานด้วยตัวเองส่วนอีกชุดคือคณะกรรมการเฉพาะกิจติดตามประมวลผลวิเคราะห์ผลกระทบและจัดทำข้อเสนอแนะในการแก้ปัญหาทุกมิติซึ่งนับเป็นเรื่องที่ดีอย่างไรก็ตามในสถานการณ์ปัจจุบันจำเป็นที่คณะกรรมการดังกล่าวรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งวางมาตรการที่เหมาะสมและกำหนดแนวทางขับเคลื่อนให้ตรงเป้ามีผลจริงจังอย่างต่อเนื่องซึ่งการดำเนินการนั้นประเด็นสำคัญคือวิกฤตซ้ำซ้อนที่ผ่านมาจากการระบาดของโควิดราคาพลังงานที่พุ่งสูงภาวะเงินเฟ้อและเศรษฐกิจโลกที่มีแนวโน้มถดถอยได้ส่งผลกระทบต่อฐานะการคลังของประเทศโดยเฉพาะการก่อหนี้ที่อยู่ในระดับสูงประกอบกับการขาดดุลงบประมาณที่เพิ่มขึ้นนั้นกำลังทำให้ความยืดหยุ่นและทางเลือกในการออกมาตรการดูแลเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนของรัฐบาลกำลังมีข้อจำกัดยิ่งขึ้นสถานการณ์ปัจจุบันจึงเป็นความท้าทายสำคัญยิ่งของรัฐบาลและหน่วยงานภาครัฐที่กำกับดูแลแก้ไขปัญหาต่างๆผมจึงเห็นว่ารัฐบาลควรมีแนวทางในการดำเนินการดังนี้ประการแรกการดูแลประชาชนและผู้ประกอบการยังต้องดำเนินการต่อเนื่องแต่ขณะที่การคลังมีข้อจำกัดมากขึ้นนั้นรัฐบาลควรพิจารณากำหนดชุดมาตรการอย่างรอบคอบให้ตอบโจทย์โดยคำนึงถึงการจัดลำดับความเร่งด่วนและความจำเป็นในการดูแลแต่ละภาคส่วนที่ได้รับผลกระทบในลักษณะต่างๆให้ชัดเจนประการที่2การดำเนินนโยบายการเงินการคลังด้านการลงทุนและอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรักษาความสมดุลระหว่างการดูแลสภาวะเงินเฟ้อขาขึ้นเช่นด้วยนโยบายการเงินที่จะนำไปสู่อัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นกับการดูแลสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเช่นด้วยมาตรการด้านการคลังต่างๆเพื่อให้เศรษฐกิจสามารถฟื้นตัวได้จริงและต่อเนื่องผู้ประกอบการอยู่รอดและมีโอกาสเติบโต ผมหวังว่าคณะทำงานที่รัฐบาลตั้งขึ้นจะได้ทำงานอย่างเต็มที่ภายใต้ความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดกับธนาคารแห่งประเทศไทยและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนื่องจากในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันมีความอ่อนไหวสูงและเปลี่ยนแปลงได้ทุกขณะจึงต้องมีการบริหารจัดการความท้าทายที่เรากำลังเผชิญให้ทันเวลาและมีประสิทธิภาพครับ